แต่ผมเห็นไปกี่รอบพี่อยู่คนเดียวตลอดเลยนะ
ใช่เหรอ สัตว์เอ้ย
เราดูดิเราดูดิ
เฮีย ไล่ตะเพิดหมดเลยปะวะ ไล่แบบอารมณ์แบบไปช่วยไปทำงานไกลๆหน่อยได้ไหมคะอย่างงี้ปะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยตุ๊กอุ้มผมอยู่แต่ตรงเนี้ยเวลาอุ้มอะผมอยู่แถวเนี้ยหมดอะ
เข้าทางนี้ออก ใช่เหรอจุ๊กแถวนี้เหรอ
เออ มันจะมีแบบว่าอยู่บนหัวหลุมใช่ป่ะพอตำรวจมาก็ขับลงหลุมแล้วก็อ้อมอุโมงค์ไปเรื่อยๆแล้วก็วนกลับที่เดิมไม่อยู่บนหลุมไม่เห็นเลย
เออ อารมณ์ให้เขาคิดว่าอยู่ในหลุมเหรอ อ๋อไอ้เหี้ย
แต่เขาขึ้นมาไม่ได้ไงเขาต้องขับอ้อมอุโมงค์ขึ้นมาไง
เขาต้องวนมาหา
เออผมก็ลงอุโมงค์แล้วไปต่อ
ไอ้เหี้ยหลวดมึงจะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะเว้ย
โอ้พี่อย่าเลยวะที่ทีเด็กไม่สนุกหรอก
เออไอ้เหี้ยหลวดเพิ่งเข้าไปที่จีเหล็กเมื่อกี้
จ้างคนไปจีบเลยปะล่ะ
เกี่ยวใครนอนอ
เออ
เออเอาปะอยากรู้
แล้วก็ห่างกันสักพัก
น่ารักจังเลย
เร็วปะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าทำแบบนั้นมันจะดูเร็วเกินไปปะ
ก็ไอ้ตีฟเองแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเองจะแบบนี้ มึงมั่นใจใช่ไหมข้าจะไม่กลับมาแล้วนะ
<laughs>
เองทำข้าเสียใจมากี่ครั้งแล้วไอ้ตีฟ เองก็ดูที่เองทำกับข้าดิ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาก็คงไม่กลับมาหาเองแล้วล่ะตีฟ <laughs> เหี้ยติดล้อฟาด เฮ้ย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 นอนอสีดำปะวะไอโรดำปะคนเดียวตรงนู้นปะวะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นน่ะคนเดียวโดดเดี่ยวจัดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่รู้ว่าเลย
อยู่เพื่อนบ้านนั่นน่ะใช่ไหม อีกคนหนึ่งในแก๊งนั่นน่ะใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะพี่
น่ะ
เออคนเดียวโซโล่อ่ะ
งมอยู่นั่นน่ะ มีเพื่อนข้างๆที่อยู่แก๊งเดียวกันนั่นน่ะ
ยิงจริงป่าวะพี่ว่า
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ลงมาหาข้างหลังปะล่ะเฮีย
ดูดิพี่ดูดิเฮียเราเป็นผู้ชายที่ไม่ดีว่ะเลิกกับเขาดีกว่าวะเฮีย
เออมึงเดินไปดิ
เฮียผมรู้สึกผมเป็นคนเร็วเกินไปวะ
เออ
รับไม่ได้ในตัวเองวะเฮียผิดหวังตัวเองไปบอกเลิกเขาดีกว่า
เออจริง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  ลงไปทางนั้นยังไงวะนะ เธอดีเกินไปเหรอเดี๋ยว
เธอเราว่าเธอดีเกินไปว่ะ
เออกูรู้เลยจะตอบว่าอะไรอย่ามาบ้าไอ้ตีฟ เดี๋ยวดูดิเอาดิ
เธอ เธอ
ฮะ
เราว่าเธอดีเกินไปว่ะ เราขออยู่โซโล่ได้ปะ เราเล่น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 
อึ้งอึ้งแดกเลยทีนี้
เราเล่นเราเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเห็นทำงานคนเดียวไงเดี๋ยวเหงาไง
เอาหัวคนในแก๊งนี่ไง
อึ้งเลยเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้นี่อึ้งกำลังเหวออยู่
เราจะดีใจแล้วนะเนี่ย
อ้าวเอาใช่หรอ
ใจอะบ้าใจอะบ้า
โอ้ก็ไม่บอก
อะไร ขอข้าวหน่อยดี
ไม่มีเลยโดนปล้นไปหมดตัวเนี่ยตัวไม่พกอะไรเลยเนี่ย
สมันล่าง
เราเข้าตู้ด้วยอ่ะเธอ
เออใครอ่ะ
ช่วงนี้เรากำลังแย่เลย
เจอใครอ่ะ
เราไม่อยากให้เธอลำบากไปด้วยอ่ะ
แล้ว
เราขออยู่คนเดียวสัก3 วันได้ปะ
เออจะไปไหนก็ไปเถอะ แล้วไม่ต้องกลับมานะ
ทำไมเธอพูดเราอย่างเงี้ย
เป็นบ้าอะไร
นี่เธออยู่กับผู้ชายเหรอ เราไม่โอเคอ่ะ
เออผู้ชายเต็มไปหมดเลยมีปัญหาไหมล่ะ
เราไม่โอเคมากเลยอ่ะ
อืม
เราห่างกันสัก3 วันนะ
ห่างกันตลอดไปเลย3 วันทำไมล่ะ
โอเค
เออ
มึงคุยอะไรไปไปมาห่างห่างตลอดไปเฮีย เอาจริงอ่ะเดี๋ยวไม่ง้อด้วยเรื่อง
นี่อันนี้เราห่างกันแล้ว
เออนี่คือไม่ง้อหรออันนี้คือมึง
ไม่งอละ
แบบว่าเขาไม่ง้อหรอ
เราโสดแล้ว
โอ้เฮีย
เดี๋ยวอีก3 วันค่อยเดี๋ยวอีก3
เฮียแบบ
วันค่อยมาง้อ
อ๋อคือขอโควต้า3 วันเหรอ
<laughs>
เฮีย โอ้โหเยดโด
โอ้โหจำทองตัวนี้ก็ทำเหรอวะ ก็เรียกว่ากันโจรของจริงไง
เออ เออขออนุญาตนะครับ
โอ้โห
เออ ต้นน้ำอ่ะอะไรที่คือน้ำมาทำหมดเลยเว้ยเขาไม่
เฮ้ยนี่ใครนี่ใครอะ โอเวอร์เหรอวะพี่
ที่อะไรอะไร
โอเวอร์ไม่ใช่เหรอ
โอเวอร์เหรอ
โอเวอร์
คนในแก๊งเหรอเขาใส่เสื้อผิดหรือเปล่า
อะไรนะพี่ ว่าไงพี่เป็ดดีว่าจะขับไปรับจะขับไปรับจะขับไปรับอยู่เราเลย
หรอ แอน้องชาย รอแลนตอนนี้กูขับมอไซค์มาทีที่ตกปลามารับกูเลเวลเก่าแล้วกัน
พี่อยู่ไหน อ้าวเหรอขับมอเตอร์ไซค์ รับเลเวลเก่าโอเคเดี๋ยวไปรับ
เออ
เขาขับพี่เป็ดดีเขาขับไปอย่างที่ตกปลาแล้วเขาไม่โทรหาเราตั้งแต่แรกวะ
เออ คือคิดว่าเราไปตกปลาเหรอวะ มันคิดว่าเราไปตกปลาตั้งแต่แรกเหรอ สรุปมันอยู่ไหน
เขาบอกให้เจอเลเวลเก่าอ่ะ
เธอถามแม่งบ้างอาชาติ เป็นทำแต่งาน คือทำทองส่งเราเหรอวะไอ้อันเนี้ย หรือไม่ใช่ของเราวะ
ไม่รู้
ลูกเห็นทำจังเลย จะเป็นแสนแท่งแล้วมั้งน่ะ โหลี ให้ความช่วยเหลือกันโชคทรัพย์ โหลีนี่คือโอเวอร์ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
คือมันจะมีสองโก อีกอันนึงคือไอ้แดงโกแดง เหี้ย
เป็นคนกวนส้นตีนเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วกวนตีนยังไงก็ต้องกวนตีนอย่างนั้น พี่เจ็บปีเลยมั้งคาราขับลงจากที่ตกปลามา
เอออีกสักพักเลย
สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ช่างไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ช่างไปโทรเหล็กมาครับ
ช่างทำเหล็กคนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่
ไม่เหงาเหรอครับเนี่ย
ก็เหงาค่ะแต่ว่ารีบทำอาจจะออกช่างแล้ว
อ๋อไม่หาคนไม่ลองหาคนไปทำด้วยเหรอครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะไม่ค่อยอยากรบกวนเขา
อ๋อ ลองหาคนไปทำด้วยครับช่างจะได้ไม่เหงา
อืมไม่ค่อยมีใครไปด้วยเลยอ่ะ
ให้ผมไปด้วยไหมครับ
อ่าทำธุระอยู่หรือเปล่าคะ
กำลังว่างเลยครับ
<laughs>
อยากเล่นครับช่างไม่กลัวแล้วครับ
ครับ
ช่างเล่น
สะดุ้งเลยเห็นแต่รถตัวหายกูว่าดึงว่าเอาแล้ว
อะไรวะ คือช่างคนเมื่อกี้พร้อมขย้ำมึงไงตีมกูบอกให้นะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮีย เขาพร้อมขย้ำมึงเลยอ่ะ เขาแบบว่าโอเคโอเคอย่างเดียวเลยอ่ะ โดนแดกแน่
หยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องมีคนสักคนหนึ่งติดบ้างแหละ ฮัลโหลเป็นไรอ่ะ
วันนี้เขาจะมาเช็คอินป่าวะ
เธอเป็นไรอ่ะ
ใช่
เธอเป็นไรอ่ะ
เหมือนว่าเขาเช็คอินกระทืบเราอะ
เธอเป็นไรอ่ะเธอ
พี่ก็ลองเข้าไปดูดิเผื่อแบบมีคนเช็คอิน
ฮัลโหลเธอเป็นไรเนี่ย
โอ้
ฮัลโหลเธอไม่ตอบเราเลยเหรอ
<laughs> ไอทีพี่สัตว์
เธอไม่คุยกับเราหน่อยเหรอ
ไอ้บอก3 วันวะ ไอ้เย่3 นาทีสตรีน
เฮ้ย
ยี่ถึงนรก
ฮัลโหลเธอเงียบใส่ฉันทำไมเนี่ยเธอเงียบใส่เราทำไมอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมันไปขอห่างกันสักพักกันนอนเลย
ทำไม ทำไมเธอไม่โอเคไหมเธอไม่บอกอ่ะ
ห่างกันสักพักเหรอ
เออห่างกันสักพัก 3 วัน
โอเคอะไร
3 นาที
3 วันเธอโอเคไหมเนี่ย
เออ เมื่อกี้ออกจากร่อนทองมาตรง
มันตลอดไปแค่นั้นแหละ
ตู้เก่าแล้วเนี่ยโทรแล้ว
ตลอดไป เขาบอกให้เราห่างกันตลอดไปเลยว่ะพี่
เฮ้ย
อุ้ย
เอาจริงเหรออันนี้ก็เอาจริงแล้วเหรอ ฮึดเหรอฮึดสู้เหรอ
เชียร์เวอร์ชันเอาจริง
เครียดเดี๋ยว3 วันค่อยกลับไปง้อแล้วกัน
สู้
เอ้ย3 วันเขากลับไปก็เหรอ
เฮีย
นี่แหละพี่คนเรา
3วันก็จะมีผัวใหม่ก็ได้นะไอ้ติ๊บ
โอ้ยเฮีย
ถ้าเขาจะมีเขามีไปนานแล้วพี่
คู่กรรมกูบอกให้คู่เฮียเนี่ย รักเฮียกี่แผ่นดินก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ทำไม ลากี่แผ่นดินด้วยเหรอ
เออ
เฮียหลายแผ่นดินจัด
เดี๋ยวว่าจะพาไปฟาร์มมิดไนท์หน่อยวะ
<laughs>
<laughs>
เพิ่มอีกสักแผ่นดินหนึ่งเหรอ
เออ
เฮีย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love.